สนับสนุนโดย G-View ถ้าไม่อยากให้ Computer ของคุณมีปัญหาจุกจิกกวนใจ เลือกใช้เคสและ Power Supply G-View NVIDIA Quadro มาตรฐานใหม่ของคนใช้การ์ดจอ Hardware House Smiley IT ASRock Motherboard ที่เกมเมอร์และ Overclocker เลือกใช้ ASUS ZenBook The Incredible Ultrabook Cooler Master การันตี 20 ปี ผู้นำเทคโนโลยีด้านอุปกรณ์ Computer
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พบกับรายการ OverclockZone TV นะครับเป็นประจำทุกวันนะครับวันนี้อยู่กับผมนายไอซ์ครับ
ครับ ครับ และผมนัสมิเทอรี่ครับ
เราจะสลับกันอีกแล้ว สแลกวิญญาณกันว่างั้น
ครับ
นะครับก็วันนี้เรามาพร้อมกับ product ที่เรียกว่าเป็นเคส
ครับ
นะครับคนที่ใช้อุปกรณ์ Computer ต้องมี ใช่ไหมเอ้ยอะไรตรงๆโอ้โห
มายันนี่
นั่นมันอะไร
นี่มันสายหูฟัง
อ๋อสายหูฟังคุณมีหูฟังมาด้วยวันนี้
มี
เป็นดีเจว่างั้น
เย่
โป๊ะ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 พอแล้ว นี่เรามารีวิวของ เอ้ย ตอนหลังนี่ลักษณะจะเป็นออกแนว
เซิร์งหมอลำ
พอละ
ไป
ก็วันนี้เรามีเคสมาจากทาง Thermaltake อีกแล้ว
ครับ
นะครับในรุ่นอะไรครับคุณไอซ์
อันนี้เป็นรุ่น Chaser A41
ครับ อ๋อครั้งที่แล้วนุ่น A31
เป็น A31
ครับครั้งนี้เป็น A41
เป็น A41
รุ่นพี่ว่างั้น
รุ่นพี่รุ่นย่อยก็คือ
ครับ
เป็น Pursuit
ครับ
Without
ครับ
Fear
นี่เป็นไง
จำได้ขึ้นใจ
โอ้โห
ท่องอยู่10 นาที
จริงป่ะ
จริง
ผมเห็นตาคุณเหลือบๆไปดูอยู่เหมือนกัน
ก็อย่าบอกเขาสิ
อ๋ออ่ะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เรามาดูกันเลยดีก
ฝ่า
ว่า เอาตรงไหนก่อนคุณไอ
เอาวัสดุและสีสัน
โอเคนะครับสีหลัก
ครับ
อันนี้ก็จะเป็นสีขาว
ครับ
ตาบอดสีหรือเปล่า สีดำนะครับเป็นดำด้าน
อือฮึ
ตอนไปซื้อก็อย่าลืมถามคนนะ
ว่า
มีแบบดำด้านหรือดำเงา
ดำด้านหมด
เอามีแบบสั้นหรือแบบยาว
มีแต่แบบสั้น
อ๋ออันนั้นมันหนังแหละพอเหอะอ่ะมาว่ากันที่ข้างหน้าเลยดีกว่าคุณไอซ์
อือฮึ
ดีไซน์เขาค่อนข้างที่จะ ดูบึกบึน
ทั้งตัวเป็นสีดำ
ครับ
ครับเพราะว่าสเปคเขาบอกมาแล้วว่าดำทั้งตัว
ครับผม
นะครับก็อาบแดดเยอะไป
ฮะ
ด้านหน้าก็เป็นสีดำ
ครับ
นะเป็นตะแกรง
ครับผม ครับ
สีดำเป็นเหล็ก
ถูกต้องครับ
นะครับไดเบ 5.25 นิ้วมีทั้งหมด 1 2 3 4 3.5 นิ้วมี1 นะครับเปิดได้เลย
ครับ ครับ อ๋อ
ดึงออกนี้ออก
อันนี้ง่ายเลย
อันนี้ง่าย
นะครับ
ไม่ก็ไม่ง่าย
ดึงทีละฝั่ง ถูกต้องครับก็ยังมีสีฟ้า
โอ้ย
แอบเข้ามาเล็กน้อย
จาน
ครับมันทะลุไปข้างในเหรอ
มันทะลัก
อ๋อ นะครับมีการเล่นคลิปสีฟ้านิดหน่อย
คลิป
นะฮะ
สุนัขสีฟ้ามานิดนึงไม่ใช่
ไม่ใช่ครับ ไปกันใหญ่เลยฮะ
ก็สุนัขแปลว่าสนุก
นะครับตรงนั้นอะไรครับคุณไอซ์
อันนี้เป็นโลโก้ TT
ครับ
Thermaltake นั่นเอง
อ๋ออันนี้เป็นโลโก้ปั๊มชัดเจนเลย
ครับ
นะครับน้ำมันหมดก็มาปั๊มตรงนี้ได้
ก็มาตรงนี้
เอาอีกแล้ว
ด้านอ๋อตรงเหม่งข้างบน
ฮะ
ตรงหน้าผาก
หน้าผากเขาใช่ไหม
ครับ
ก็เป็น I/O panel นะครับตรงกลางก็จะเป็นปุ่ม power
ครับ
เหมือนเดิมนะครับด้านข้างเป็นปุ่มอะไรครับ
Less S
reset ครับ
อ่าฮะ
แต่มันค่อนข้างแข็งนิดนึงนะครับ
ก็ต้องก็เพื่อป้องกันการผิดพลาด
ไปโดน
ไปโดน
นะครับแล้วก็จะมีไฟ LED
Hard Disk LED
ถูกต้องรวมไปถึง
Super Speed USB
ครับหรือ USB
3.0
3.0 นั่นเอง
2 พอร์ต
นะครับที่สำคัญนี่ฮะ 3.5 มิลลิเมตรครับหูฟังแล้วก็ไมโครโฟน
ครับ Headset แล้วก็ไมโครโฟน
ถูกต้องครับ
อ่ะด้านบน
ตรงนี้ก็เป็น ราง
เป็น บ่อน
เป็นบอลเลยเหรอ
เป็นบ่อน
เป็นบอลเนี่ยอันนี้เป็น ที่อเนกประสงค์แล้วกัน
อือฮึ
นะครับใครจะจอดรถตักผ้าก็แล้วแต่
ก็ได้เป็นลานอเนกประสงค์
ครับไม่ใช่ก็ไว้สำหรับวาง external ต่างๆหรือ
เน่าแล้วเหรอ
external ยังไม่เน่านะครับหรือโทรศัพท์มือถือสมาร์ทโฟนอะไรก็แล้วแต่
ก็ได้
นะครับใครจะวางโพยบอลก็ได้
ก็ได้
ก็แล้วแต่สะดวกเดี๋ยวนี้เคสจะมีตรงนี้มา
ใช่ครับ
ให้ใช้งานเพื่อความสะดวกในการใช้งานนะครับ
โพยบอลนี่ผมไม่ค่อยแนะนำนะ
ทำไมครับ
ผมแนะนำให้แทงในเว็บไม่ใช่
ไปกันใหญ่แล้ว
จะได้ไม่มีหลักฐาน
ด้านบนครับคุณไอซ์อันนี้ก็จะเป็นตะแกรงรังผึ้ง
ครับ
นะครับสำหรับระบายอากาศ
ครับ
นะครับตรงนี้ก็จะมีพัดลมขนาด20 เซน
20 เซน
ติด
เอามาให้เดี๋ยวจะได้เห็นด้านใน
เอาไว้ ติดไว้ให้1ตัว
หรือจะใส่หม้อน้ำก็ได้2ตอน
ได้อีก2ตอนหรือพัดลม12 เซนติเมตรอีก 2ตัว
2 ตัว
นะครับอันนี้ในส่วนของด้านบน
ครับ
นะครับ ด้านข้างกันบ้าง
ครับ
ด้านข้างเนี่ยเอาดึงเลยเปิดเลยฟ้าบ นะฮะด้านข้างเนี่ยก็จะเป็นแบบปั๊มนูนเหมือนกันครับคุณไอซ์นะครับหรือตีโป่งออกมานั่นเองฟุบๆนะฮะ
อือฮึ ครับ Wide body
ใช่แล้วก็จะมีนี่ฮะหน้าต่าง นะครับไว้สำหรับเรียกคนข้างบ้านได้ เข้ามาเข้ามา
เป็น transparent window
ถูกต้องครับนี่ศัพท์เขาใช้ได้ภาษาไทยก็คือหน้าต่างนั่นเอง
หน้าต่างโปร่งแสง
ครับก็จะเป็นอะคริลิกไม่ใช่อะคริลิกอันนี้จะเป็นพลาสติก
พลาสติก
นะครับพลาสติกใสสำหรับมองเห็นข้างในนั่นเอง
ครับ
นะครับไอ้เงี้ยงๆตรงนี้อะไรครับ
เงี้ยๆนี้เอาไว้แขวนนี่เลยครับ
แขวนอะไรครับ
สายไฟของ
ถุง
ชุดพวกไมโครโฟนหูฟังอะไรพวกเนี้ย
อ๋อ
ก็ถ้าสายมันยาวก็ จับพัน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 ไว้
อ๋อ ไอเราก็เข้าใจว่าอันนี้ไว้แขวนถุงชาเย็นหรือถุงข้าวต้มมัด
ก็ได้อยู่
ได้ใช่ไหม
ถุงอะไรนะถุงอะไรนะ
ถุงข้าวต้มมัด
ถุงข้าวต้มมัดใช่ไหม
ครับแขวนได้ไหม
ได้อยู่
เผื่อเวลาหิวไง โอ้โห
มีไง
ไฮโซมากเลยเรากินข้าวต้มมัดเนี่ยเป็นอะไรที่ต้องบอกได้เลยว่าจริงๆเขาใช้ทำอะไรครับคุณไอเอาดีๆเลย
พอดีมีไง สงสารคนดูอะเทปช่วงหลังๆเนี่ย
<laughs> ครับ นี่ เขาออกแบบมาสำหรับชาวเกมเมอร์โดยเฉพาะ
ครับ
นะครับเพราะว่าอุปกรณ์ gaming gear ทั้งหลาย มีหลายอย่างนะครับรวมไปถึงไอ้เจ้านี่ด้วย
ก็คือ
หูฟังจากทาง G-View นะครับอันนี้ก็เป็นผู้มีพระคุณของเราด้วยนะครับ
ใครชอบมาแขวะ
ครับ
นะครับ ว่า G-View อย่างงู้น G-View อย่างนี้
ฮะ ครับ
ผู้มีพระคุณนะเฮ้ย
มันจะบอกให้นะมีแจกอันนี้แจกด้วยนะ
แจกนะเฮ้ย
ถ้ารู้ว่าใครแขวะเลยอันนี้ไม่ให้นะ
ใครคอมเมนต์แบบแขวะๆนะ
คุณไอ้นั่งจับตามองอยู่ใช่ไหม
โดน
อย่างนี้เลยใช่ไหม <laughs> มาดูอีกฝั่งหนึ่งกันบ้าง
บางทีสงสารตัวเอง
<laughs> อีกฝั่งหนึ่งก็ไม่มีอะไร
ครับ
นะครับเป็นฝาทึบๆนะครับปั๊มนูนออกมาเช่นเดียวกัน
ครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา
เวลา นะครับ
เราเปิดไปเลยฝั่งนี้
เปิดไปเลยใช่ไหม
อุ้ยมันแน่นมากเลย
คุณโชว์ตรงนี้หน่อยโชว์ตรงนี้หน่อย
อ๋อผมลืมดึงสกรูอีกอันนึง
โชว์นี้หน่อย
สกรูด้านหลังปกติจะเป็น ขันปุ๊บแล้วดึงออกหลุดไปเลยแต่ตอนนี้มันจะเป็นสกรูแบบ2ชั้น
ครับ ครับ
นะครับเกลียวมันจะไม่เท่ากันเกลียวด้านในเนี่ยมันจะใหญ่กว่ามันทำให้ดึงออกมาไม่ได้
ครับ ครับ
ทั้งนี้ทั้งนั้นเพื่อ ความยาก <laughs> ไม่ใช่
ป้องกันการหาย
ป้องกันการสูญหาย
ถูกต้อง
นะครับ
ของผมนี่หายบ่อย
ทำไมอ่ะ
ลืมไงถอดออกมาแล้วก็ลืมไปไม่รู้ไปวางไว้ที่ไหนพอไปบ้านเพื่อนก็ไปแอบขันของเพื่อนเอา
อ๋อขโมยเพื่อนมา
ใช่ก็เอามาใส่ของเรา
นะครับก็เป็น
นะครับ
โบโตบ้านเพื่อนนะครับคนนี้ ไม่เกี่ยวกันเลย
<laughs> อันนี้จะเป็นฝั่งด้านหลังของเมนบอร์ดนะครับก็สามารถเก็บสายได้อย่างละเอียดนะครับมีช่องลอดสายมาให้4ช่องนะครับ
อือฮึ มีจุกยางด้วย
ถูกต้องครับนะฮะ
ดูอีกฝั่ง
มาลุยกันอีกฝั่งหนึ่ง นะครับอีกฝั่งหนึ่งก็ ดึงออกมาเหมือนกับ ฝั่งเมื่อตะกี้นี้
ครับ
เมื่อสักครู่นี้นะครับ ทีนี้ด้านในครับคุณไอซ์เริ่มจากตรงไหน
ด้านใน เริ่มจากนี่เลย ไดเบ 5.25 นิ้ว
ครับ
ให้มาทั้งหมด4ช่อง
ครับ
เป็นขาล็อกแบบนี้
ครับ
เหมือนกับตัว A31 นั่นแหละ
ครับใช้งานง่าย
นะครับ ใช้งานง่าย
ป๊อกแป๊กเลย
ป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กป๊อกแป๊ก
ครับ ถัดลงมาครับ
ป๊อกแป๊กจะไปทางไหน
ตรงนี้ก็สำหรับ SSD หรือ
ฮาร์ดดิสก์ก็ได้
ครับ
ก็คือไดใหญ่ถาดมันอยู่ที่ 3.5 นิ้ว
ครับ
จะใส่ SSD ก็ได้เป็นถาดพลาสติก
ครับ
นะครับด้านบนก็ใส่ฮาร์ดดิสก์ได้ตรงนี้2ตัว
ครับผม
ถาดด้านล่างครับ
ครับ
ใครตีหัวผม
ครับมาได้ไง
ใครตีหัวผม
ครับ
ถาดด้านล่างครับ
ฮะ
ให้มา4ถาดด้วยกัน
ครับ
ใส่ฮาร์ดดิสก์
โอ้ให้มา4ถาดอย่างนี้กินอิ่มเลยเนี่ย
ใช่ครับใครตีหัวผม
ครับ
ผมอยากจะรู้นะ
อย่าให้รู้นะอย่าให้เจอ
ค้อนอันเบิ่ม
พอจะไฟเลย
ไฟอ่ะ
ครับ
ไฟกับผมเหรอ
พื้นที่สำหรับการติดตั้งเมนบอร์ดครับคุณไอ
Micro ATX
ครับแล้วก็
ATX
ไมโครล็อกมือขวา
อ่าฮะ
นะครับ เงียบกิ๊บ
ผมก็คิดจะช่วยอยู่ไงผมคิดไม่ออก
ไม่เห็นนะ อ่ะข้ามมันไป
หรือจะเป็น full size ก็ได้นะครับ
เอาเป็นว่าไม่ได้ยินมุกเมื่อกี้ไม่ได้ยินนะครับ
ก็ข้ามๆมันไป
ข้ามมันไปนะครับลืมมันไปเถอะ บางมุกก็ลืมมันไปอันไหนที่ใช้ได้เราก็เก็บไว้
อันที่ใช้ไม่ได้ก็
ทิ้งไปนะครับ
แต่ส่วนใหญ่จะใช้ไม่ค่อยได้แต่ก็เก็บไว้
<laughs> อันนี้ครับ
เพราะมันไม่มีอันที่ใช้ได้
ครับ
อะไร
ไม่รู้มาดิ อ่ะ เป็น
ไอ้พวกนี้ก็จะเป็นพวกสาย
4
I/O
ครับ
หน้าเคส
ครับ
นะครับไฟต่างๆปุ่มเปิ่มต่างๆมี 3.0
อันนี้ก็จะเป็น USB 3.0 ครับผม
อันนี้เป็นสายพัดลมที่อยู่ด้านบน
ครับ ครับอันที่ไกลๆนี่ก็เป็นสาย 4 พุทธมณฑล
ครับผมก็จะเป็น
นะครับก็ไกลหน่อย
ถัดมาหน่อยลงมาหน่อยก็จะเป็นอักษะนะครับหรือถนนอุทยาน
ลงไปหน่อยครับก็ลงใต้แล้วแหละครับถ้าอย่างนั้น
ฮะ
<laughs> ไปกันใหญ่ ด้านหลังตรงนี้คุณไอ
ครับ
ด้านหลังตรงนี้
ด้านหลังก็มีพัดลม
ครับ
หนึ่งตัว
ครับ
เป็นพัดลมสีดำ
ครับ
นะครับตรงนี้มีไฟ LED
เหมือนกัน
เหมือนกัน
นะครับ
นะครับพัดลมสีฟ้าไม่ใช่พัดลมสีดำ
<laughs> ไฟ
ไฟ LED สีฟ้า
คุณเหมือนจะติดมาจากเทปที่แล้วนะ
นั่นนะสิ
<laughs> นะครับ expansion slot
Expansion slot มี 1 2 3 4 5 6 7 ใส่ได้7สล็อต
ครับ ครับ
นะครับ
การ์ดจอตัวใหญ่ๆหายห่วง
หายห่วง
นะครับแล้วก็รูตรงนี้ไม่ใช่ช่องตรงนี้ครับ
เห็นไหมครับ
ฮะ
ช่องตรงนั้นครับ
ช่องนี้ครับ
ให้มากี่ช่อง
3ช่องครับ
สามารถที่จะเอานิ้วโป้งของคุณเนี่ย
ใส่เข้าไปได้
ยัดเข้าไปได้เลย
ครับ
นะครับ
แล้วก็เอาไม่ออกครับ
แล้วก็ติดอยู่ข้างในนั้น
อันนี้สายยางนั่นเองดูฝั่งนี้ดีกว่า
เอาไว้ใส่สายยางท่อน้ำ
ใช่นะ ครับ
water cooling
ถูกต้องครับ
คือเอาหม้อน้ำไว้ข้างนอก
ครับ
แล้วก็วนเอาสายยางยัดเข้าไปข้างใน
นะครับหรือใครจะล้างรถก็สามารถดึงสายยางมาจากนี้ได้
ก็ได้ครับ
นะครับ
ก็ถ้าคิดว่า
เคสนี่ใช้งานได้หลายอย่างถ้าเอากันจริงๆ
เอากันจริงๆแล้วก็
ใช่ครับ ยังไม่หมดด้านล่างดีกว่า อันนี้เอาไว้วาง power supply
Power Supply Unit
ครับ
นะครับหรือว่า PSU นั่นเอง
ใช่
ก็ใส่ได้ยาวพอสมควร
สังเกตดีๆนะครับมันจะมีพื้นที่เหลืออยู่
ว่า
นี่เดี๋ยวเราเอา power มาเทียบ นะฮะ เทียบฝั่งนี้ดีกว่าเขาจะได้เห็น
ได้
มันจะอยู่อย่างนี้
เหลือมาก
แล้วก็มันจะมีพื้นที่เหลืออยู่เอาไว้ทำอะไรครับคุณไอ
เอาไว้ขายแบนเนอร์ได้เลยครับตรงนี้
เก็บมด
โทรเข้ามานะฮะ
<laughs> เนี่ยที่เหลือเนี่ยเราเอาไว้ขายแบนเนอร์
มันจะเป็นอย่างนี้
ครับ
เสียประมาณนี้
ฮะ
เพราะว่าด้านข้างมันจะอยู่ตรงนี้
คือเคสเนี่ยออกแบบค่อนข้างอ้วน
อ้วน
อ้วนแล้วก็กว้าง
ใช่
นะครับมันประมาณเท่าไหร่ครับคุณไอซ์
ความพื้นที่ด้านข้างของมันเนี่ย
ความกว้าง ครับ
22 เซน
ฮะ
นะครับพื้นที่ใช้งานด้านในนะครับ ความสูงของมันอยู่ประมาณ510 เซน
ครับ
ความยาวของมันก็อยู่ประมาณ495 เซน
นี่ตัวเลขคุณเป๊ะมากเลยนะครับก็เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา นะครับเราก็มาประกอบเครื่องกันเลย
ครับ
นะครับ เราก็จะลองใส่เมนบอร์ดแล้วก็การ์ดจอ
ครับ
นะครับว่าจะมีความยาวเท่าไหร่ลืมไปแล้วการ์ดจอเนี่ยตรงนี้บริเวณนี้
จำไม่ได้
วัดเลยเลยครับ
วัดเลยดีแฟร์
ครับวัดอะไรครับ วัดสุทธิก็ได้
อ๋อวัดสะเกต
ในเมืองหน่อย
วัดสะเกต
นะฮะ30 เซน
เหมือนตัว A31 เลย
ครับ
29 เซน
29 เซนใช่ไหมฮะ
นะครับแต่เอาจริงแล้วผมว่าได้ถึง30นะ
ครับ
อันนี้เป็นสัน
อ๋อ
ข้างในได้ถึง30 ได้อยู่
ครับ ก็เหลือเฟือ
อ่าฮะ
เดี๋ยวเราประกอบให้ดูกันเลยดีกว่า
ได้ครับ
นะครับว่าจะมีพื้นที่เหลือสักขนาดไหน รอแป๊บเป็นไงครับคุณไอซ์หลังจากที่เราประกอบไป3ถุงปลากรอบไป3ถุงประกอบไปประมาณ2ชั่วโมงกว่า
ประกอบไป2 ชั่วโมงแฟร์
ได้มาแค่นี้
ตอนนี้ก็เริ่มจะมีการง่วง มีอาการที่เรียกได้ว่า ตาจะปิด
คือเราประกอบนานเกินใช่ไหม
กินกันนานเกิน
อ๋อ ก็ เรามาวัดกันเลย เมื่อกี้เราไปวัดอะไรนะวัดสุทธิ
ครับ
นี่วัดอะไรอีกอะ
ตอนนี้ วัด
วัดเป็นนิ้วเชียว
อ้าวผิดฝั่ง เอาเป็นเซนสิ
อะไรมันเป็นนิ้วเป็นนิ้วเนี่ย
การ์ดจอ27 เซนเท่าเดิม
ครับ
นะครับ
มันคงไม่โตกว่าเดิมแล้วครับ
มันคงไม่ไกลขึ้นเท่าไหร่
<laughs>
เหลือพื้นที่ตรงนี้
ประมาณ
จากท้ายการ์ดถึง สั
สันนอกหรือสันใน
นขวาน <laughs> นะครับประมาณ28 29 30 3 เซน
ครับ
จริงๆแล้วก็ประมาณ4 เซนนั่นแหละ
ครับ
สันนี้มันหลอกครับเพราะมันคือสันขวานนั่นเอง
มันหลอก
มันหลอก
เป็นผีว่างั้น
เดี๋ยวเฟือพื้นที่ข้างในอ่ะ
ใช่ก็ มีพื้นที่เหลือไว้ขายแบนเนอร์อีก
เยอะมาก
ครับ
จากตัวการ์ดออกมาอยู่ด้านข้างเกต
ครับ
ด้านข้างเคส อีก 7 เซน
ครับ ครับ
ตรงนี้นะฮะออกมาตรงนี้นะฮะ
คือใครที่ชอบ heatsink บึ้มบึ้มบะเล่งเท่งหายห่วง นะฮะ
คือเหมาะกับพวกที่เอาไป เล่นชุดน้ำพูดง่ายๆเลย
ใช่
เพราะว่าท่อยงท่อยาง ถังพักน้ำเองปั๊มน้ำเองมันจะถูกยัดไว้ตรงไหนนี่แหละครับพื้นที่ว่างๆที่เหลือนี่แหละครับ
ครับ ส่วนที่เหลือนี่แหละ
ใช่ครับ
นะครับ ก็ถือว่าครบครันกับเจ้าตัวนี้
ใช่แล้ว
นะครับ A41 ใช่ไหม
A41
ใช่ครับ
Chaser A41
ใช่ก็ออกแบบมาได้แข็งแรงบึกบึนแล้วก็ค่อนข้างใหญ่เลยทีเดียว
เพราะว่าไซส์ของมันเนี่ยความกว้างมันค่อนข้างที่ใหญ่กว่าเคสตัวอื่น
ถูกมันอ้วนนั่นเอง
มันอ้วน
นะครับก็ ต้องขอขอบคุณทาง Thermaltake Thailand นะครับที่ส่งเจ้าตัวนี้มาให้เราได้รีวิวให้แฟนๆชาว Overclock Zone ได้ดูกัน
ครับ
นะครับสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามพวกเรานะครับชอบมุกไหนก็จดไปเล่นกันได้นะครับมุกเราค่อนข้างที่จะทันสมัยนะครับ ภาษาอังกฤษ
ฮะ
ฮะ <laughs> เล่นอะไร วันนี้เราลากันไปก่อนดีกว่า
เดี๋ยวภาษาอังกฤษเมื่อกี้คืออะไร
ไม่รู้เหมือนกัน อยู่ดีๆมันก็มา ช่วงนี้นี่ผมนี่แปลกๆเวลาเดินนี่มันเดิน
ทำไมอ่ะ
ค่อนข้างลำบาก
ทำไมอ่ะ
มันเดินได้ทีละก้าว กินข้าวกินอะไรก็ลำบาก
ทำไมอ่ะ
มันกินได้ทีละคำ ยิ่งนอนนี่ก็ไปกันใหญ่เลย
ทำไมอ่ะ
นอนทับหลังตัวเองซะงั้น พอเหอะ ผมว่าลากันไปก่อนดีกว่า เจอกันใหม่เทปหน้า
ผมนี่เป็นอะไรไม่รู้
ทำไมครับ <laughs> เอาสักหน่อยเอาสักหน่อยอ่ะไม่ลาก็ได้อ่ะถ้ามีมุกมาเนี่ยผมรอ หรือคุณจะกินเผือก เอ๊ะ
ไม่เอาดีกว่าไม่กล้าเล่นว่ะ
<laughs> ไม่เอาใช่ไหม
สักหน่อย
อ่ะ
ลาดีกว่า
<laughs> เจอกันใหม่เทปหน้าครับสวัสดีครับ จะเล่นอะไรตกลงจะเล่นอะไร
จะเล่นลืมตา
แล้ว
นึกไม่ออก ว่าเคยเล่นอยู่แต่จำนึกไม่ออกว่าจะต้องเปิดยังไง ช่างแม่ง
ตกลงฟาวใช่ไหมมุกนี้
ฟาว
ช่างมันข้ามไป